ギアセカンド。
ก็กราบสวัสดีสาวก Onepiece bounty rush กันทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ในการเล่นไคโดเวลร้อยกับบิ๊กมัมเวลร้อยนะครับ จะเป็นยังไงลองไปรับชมได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผม ลองไปรับชมได้เลยครับ นี่คือค่าสถานะของไคโดเวลร้อยนะครับ ที่ตัวผมใช้อยู่นะครับ โดยมี skill เต็มเลยนะครับ แล้วก็ boost ก็ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เซตเหรียญนะครับ ผมใช้เซตเหรียญของ สาม ตัวนี้นะครับ เซตเหรียญของ Big Mom นะครับ โดยผมอัพอยู่ที่ว่า เอ ที เค เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ เอ ที เค สองร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็มีเกาะ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ในการเป็นเซตในการใส่ให้ไคโดนะครับ เพราะว่าเซตเหรียญเนี้ยมีความเชื่อมกันนะครับ ทำให้ได้ผลจากการเชื่อมกันนะครับ ในการลด cooldown skill หนึ่งครับ และก็ skill สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทำให้ใช้ skill ได้เร็วมากกว่าเดิมเลยนะครับ ผมเลยมองว่าเซตเนี้ยเป็นเซตที่เหมาะกับไคโดมากเลยนะครับ ในการโจมตีนะครับ เพราะไคโดเป็นตัวที่ตีแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วเราลองไปดูบิ๊กมัมกันนะครับ เราลองมาดูบิ๊กมัมเวลร้อยเลยนะครับ stat ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมอัพ skill เต็มเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ยังอัพ boost ถึง สิบเก้า เลยนะครับ ส่วนเหรียญนะครับ ผมเน้นเป็นทางด้านเลือดนะครับ กับเกราะนะครับ ผมเลยใช้เซตเหรียญนี้นะครับ ของทิลเลอร์บาร์นะครับ ซึ่งเซตเหรียญนี้ก็จะเป็นเซตเหรียญที่ทำให้บิ๊กมัมถึกมากเลยนะครับ แต่ผมยังอัพไม่ค่อยเต็มนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปอัพให้เต็มอีก ผมจะเน้นไปที่ เอช พี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ ที เค สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เกราะนะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเลือดนะครับ ผมจะเน้นเลือด หนึ่งพันสองร้อย เลยนะครับ ทำให้บิ๊กมัมสามารถกันธงได้นานขึ้นเลยนะครับ และผมว่าผมจะทำรีวิวบิ๊กมัมออกมานะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่โหดตัวหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการลง rank ของทั้งสองตัวนี้นะครับ ใน rank เอส เอส นะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่าในการลง rank นะครับ ในการเล่นให้ดูครั้งนี้นะครับ ผมจะไม่ตัดออกเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับ ว่าสองตัวนี้จะไหวหรือเปล่าในการเล่นนะครับ แล้วก็เวลาเจอตัวโหดๆสองตัวนี้จะสู้ได้หรือเปล่านะครับ ผมจะไม่ตัดออกนะครับ เดี๋ยวรอดูกันยาวๆนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
悪かったな。カエルかと思ったよ。井の中のよ。
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการรีวิวการเล่นไคโดเวลร้อยนะครับ กับบิ๊กมัมเวลร้อยนะครับ ถ้าชอบใจยังไงหรือคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับ และอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม